อู้ อู้
นี่ละจ้ะนี่
โอ้ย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 เตียนออกของข่อย สวัสดีจ้าแม่น้องหอมช่อง Nhongpong Channel จ้ะพี่น้องมื้อนี้แม่น้องหอมพามา ลื้อโลงกบเตรียมโลงกบเนาะจ้ะเนาะเตรียมอันโลงกบไว้ถ้าเลี้ยงเฮาสิรื้อโลงกบนี่หมายถึงว่าสิเอากบซุ่มสิที่อยู่นี่กบเอฟกบอิหยังเฮานี่ล่ะสิเอาไปไว้ล็อกที่4เอาไปไว้ล็อกนั่นเบิดเลยจ้ะเพราะว่าล็อกนี้เฮาสิเตรียมการอนุบาลประมาณกลางเดือนหน้าเฮาก็เริ่มทำการนั่นผลิตฮวกแล้วหั้นนะเฮาก็สิให้ล็อกนี้บ่ให้มีกบเพราะว่าถ้ามีกบขึ้นมานี่มันสิกินตัวน้อยกินเบิดเฮาก็เลย พากันย้ายกบจากโรงนี่ไปไว้โรงนั้นให้เบิดเลยมื้อนี้หันจักสิแล้วหรือบ่แล้วเนาะว่าหันเอาไว้ในคุนี่ก็เต้นออกเบิดเกือบ10ตัวเต้นออกเบิดแล้วพี่น้องเหลืออยู่2ตัว ย้ายไปไว้โรงนั้นให้เบิดเด้อบาดนี้
สวัสดีจ้า มาย้ายกบไปไว้โรงใหม่ซอยแม่น้องข้าวหอมเนาะจ้ามื้อนี้
อุ้มเอา
กระโดดกันว่าสั่นพี่น้อง
โอ้
งมเอาซ้ำอันงมปลาเลยเด้อจ้า
โอ้โอ้เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
<laughs>
มาพี่น้องมาเบิ่งมา
แต่ว่ากบก็ตัวใหญ่เติบอยู่เนาะแม่น้องข้าวหอม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่เอาไปไว้พุ่นเบิดมาพี่น้องมาเบิ่งเด้อ มาฟังโอ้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  ตามมาพี่น้องตามมา
ย้ายมาไว้โรงที่มันใหญ่เลยจ้ะ ผักอีตู่งามหลายพี่น้อง ใบแมงลักตาสะอ่อน <laughs>
แล้วก็เสียมาปล่อยเอามาปล่อยไว้โลงนี่บัดนี้ มันกำลังเต้นออกไป อยู่นี่ขู่เขานี่ ปล่อยมันไปหั่นนี่ มาไว้พี่ให้เบิด เขากำลังไป
ปล่อยแบบนี้แหละจ้ะ
ฝุ่นปล่อยแบบอิสระ ธรรมชาติ
แล้วเราก็ไปจับใหม่จ้ะ อีกโรงนั้นมาใส่ใหม่จั่งซี้แหละจ้ะ แต่ว่าซั่วสิแล้วก็หลายรอบอยู่ดอกเนาะพี่น้อง เนาะแม่น้องข้าวหอม แต่ว่าก็
สิแล้วยามใด จักกบส้นอยู่ไสแน่บัดนี้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่ง
<laughs>
เขาง่ายเด้อเขาง่ายก็มี
เดี๋ยวเด้อ แม่น้องข้าวหอมจับแบบกบเข้าไงเลยเด้อจ้ะพี่น้อง อุ้ย <laughs> ถ่ายบ่ทันพี่น้อง
บ่ทันบ่ทันบ่ทันผุ่นผุ่นผุ่น
เพิ่นพากันกระโดด
ผุ่นไปผุ่นฮอดผุ่นแล้วผุ่นเห็นบ่
พุ่นน่ะ ถ่ายบ่ทันเลย แม่น้องหอมจับโชว์ดู <laughs> ได้บ่
โอ้ได้สอง
พุ่นน่ะจ้ะพี่น้องซ้ำกบเข้าไงเลย
ผุ่นเพิ่นกระโดดไปผุ่นได้เห็นบ่ผุ่น
พุ่นน่ะ นี่ได้สองโตแล้ว
เอาสิพูดอีกบ่สิเอาสิเอาได้บ่ถ้าเบิ่งเด้อนี่เด้อ
อ๋อ ตัวที่มันกระโดดมาทางพี่นี่แม่นบ่ แม่น้องข้าวหอมไล่อยู่จ้ะ ปล่อยมันไปเลย <laughs> ไล่ ปล่อยมันไปเลยแม่น้องข้าวหอม เดี๋ยวตากล้องจั่งสิไป ไล่ซอยดอก
มันสิน้ำเอาบ่วะนะ
จั่งสินำเอาดอก มันคงสิอยู่ในนี่ล่ะ ได้แล้วจ้า <laughs> หลายโตอยู่เด้พี่น้องนี่ ซั่วสิแล้วนี่ ตากล้องก็สิได้ซอยแม่น้องข้าวหอมอยู่นี่
เดี๋ยวสิให้เบิ่งฮู้เด้อบัดนี้ ฮู้นี่ประมาณหลายตัวอยู่เด้ พาพี่น้องไปเบิ่งก็ดูมันสิเข้าง่ายเดี๋ยวสิกลให้เบิ่ง
แล้วจ้ะม่วนหูมัน นี่ก็คือวิธีการที่ อุ้ย หูนี่บักใหญ่หนึ่ง
เห็นบ่
จักว่าตัวบักใหญ่หนึ่งเลยจ้ะพี่น้อง ก็คือวิธีการนั่น ย้ายกบจากล็อกหนึ่งไปอีกล็อกหนึ่งเนาะแม่น้องข้าวหอม เพราะว่า ล็อกนี้แม่น้องข้าวหอม
สิเคลียร์กบให้เบิด
เดือนหน้าเดือนมีนาเนาะ เขาเจ้าสิเคลียร์แล้วก็สิเอาเป็น อนุบาลกบน้อยหั้นนะจ้ะ เราก็เลยต้องกำจัด บ่แม่นกำจัดเนาะ เราต้องย้ายอั่น กบใหญ่ไปหม้องไว้กับกบใหญ่หั้นนะจ้ะ คันซั้นอั่นกบใหญ่เพิ่นก็สิกินกบน้อยเบิดเนาะ กินลูกอ๊อดเรา กินฮวกเราเบิด แม่น้องข้าวหอมก็เลยได้ ฤกษ์สันวันดีนั่นล่ะจ้ะ มื้อนี้ก็เลยอั่นชวนตากล้อง ออกมาเฮ็ดซอยกันนะจ้ะ นี่นะจ้ะ เดี๋ยว มาเบิ่งแม่น้องข้าวหอมจับอีกสักพักหนึ่งเนาะจ้ะ เดี๋ยวตากล้องก็สิได้อั่น
เบิ่งก้นกบเขาง่ายให้เบิ่งเด้อ
ไปซอยซั้นมันสิบ่แล้วง่าย
ได้บ่อยู่ในนี่ก็บ่แพ้เด้นี่
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
หลืบนี่
หูใหญ่ขนาดหูนี่พี่น้อง มีอยู่บ่เดี๋ยวเด้อ ให้แม่น้องข้าวหอมกวนให้เบิ่งซะก่อน
โอ้โหกระปูบ่หรือจั่งใด
บ่
เห็นนี่กระปูแล้ว
อ๋อ แต่ลางเทื่อก็กบเข้าไปอยู่เนาะ
แม่นลางเทื่อก็
อันนี้เป็น
กบเข้าไปอยู่กระปูมันลางเทื่อก็อยู่นำกันเด้
<clears throat> กบซ่อนกระปูเนาะ ที่เราเคยอั่นกลสมัยเราเป็นเด็กน้อยอะนะจ้ะ
ตัวนี้บ่มีมีแต่อีกระปูตัวนี้
อ๋อ
อีกระปู โอเค
อ๋อมีแต่กระปูเราก็ปะไว้จั่งซั้นเลยแม่นบ่
ตาไว้จั่งซี้แม่น
เดี๋ยวไปลุ้นรูนี้ว่าสิมีกบบ่เนาะ
กบใหญ่ตัวนี้
โพงใหญ่ขนาดจ้ะ
อีกระปู
เบิ่งดูบ่แม่นซ้อนกันบ่แม่น้องหอม กระปูบ่ กระปูอย่างเดียวบ่
ปูย่างเดียวเที่ยวนี้
อ๋อ กระปูอย่างเดียวจ้ะ
ปูตัวบักใหญ่หนึ่งกระปูสายพันธุ์เด้หั่นให้พี่น้องได้เบิ่งแหน่
แต่ก่อนแม่น้องข้าวหอมก็ เลี้ยงกระปูสายพันธุ์อยู่จ้ะ พี่น้องบางทีเขาก็มาลี้อยู่หลืบ
อยู่ในหลืบ
ซีเมนต์แบบนี้เด้อจ้ะนี่แม่น้องข้าวหอมก็ต้องย้ายเบิดทุกโตเลยจ้ะ ถ้าสมมุติว่าย้ายมื้อนี้บ่ทันเบิดคักมื้ออื่นเราก็ต้องได้เวียนมาเบิ่งใหม่เนาะ ถ้ากบใหญ่หลงเหลือ บัดเราเอาลูกอ๊อดมาเอาฮวกมา
มันก็กิน
แม่นตัวใหญ่ก็มากินตัวน้อยหั้นล่ะจ้ะเราถึงต้องได้ย้ายเตรียมตัว
สองสองอยู่นี่นี่
เตรียมตัวไว้ก่อนเลยจ้ะก่อนเราสิอนุบาลกบน้อย
อือ ออกมาออกมา โอ้โอ้โอ้ โอ้เดี๋ยวตัวใหญ่
จ้ะ อ๋อตัวเดียวบ่จ้ะนี่อยู่แบบนี้ล่ะจ้ะนี่ กบก็ยังขายคือเก่าอยู่เด้อจ้ะแต่ว่ามันก็ใกล้สิเบิดแล้วเนาะช่วงนี้
แม่น
ยามมันใกล้สิเบิดแล้วก็เราถึงสิได้เพาะพันธุ์ใหม่แต่ว่า ช่วงมันหลายก็พอได้ขายอยู่จ้ะช่วงนี้ก็เอาไว้กินเองจั่งซี้หั้นนะ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งแม่น้องข้าวหอมเปิดนำ
กบธรรมชาติ
กระเบื้องเนาะจ้ะ พวกนั้นน่ะจั่งหลาย
ธรรมชาติเบิ่งอีกอันหนึ่งเด้อ อันนี้มีแต่อีปูล่ะผม ถ้าเบิ่งหลืบนี่บาดนี้หลืบนี่สิได้จักโตเนาะ
แล้วจ้ะเราก็จับกันแบบนี้ล่ะ ก็รื้อออกนำกระเบื้องแล้วก็นำรูเราก็เบิ่งเนาะจ้ะก็กลเบิ่งนำว่าต้องเอาออก เบิดทุกโตเลยถ้าเป็นไปได้ถ้าตัวที่เราเห็น <coughs> โอ้ยบักใหญ่หนึ่ง
หอยก็มีเด้นี่ หอยปังค่ะ เห็นบ่
ได้บักใหญ่หนึ่งจ้ะโอ้คือใหญ่แท้แม่น้องข้าวหอม
เออบ่ หอยปังหอยอันนั้นฮะบ่แม่นหอยเชอรี่เดะ หอยเชอรี่กับหอยปังคนละอัน
บ่ โอ้ยเนาะบักใหญ่หนึ่งจ้ะพี่น้อง ก็หางมแบบนี้ล่ะจ้ะ ลางเทื่อเพิ่นก็ ลี้อยู่เนาะกบมันก็ลี้อยู่เบิดซุหม้องนั่นล่ะจ้ะที่มันลี้ได้ลางเทื่อก็อยู่ในขี้ตมโอ๊ยกะปู
กระปูใหญ่ นี่แม่น้องหอมเคยเลี้ยงกระปูเห็นบ่พี่น้อง กระปูใหญ่กระปูสายพันธุ์แต่ว่าเพิ่นยังยังอยู่ดอก ยังยังอยู่หนยังบ่หลายก็ยัง ยังอยู่ ตัวใหญ่บ่ ก็ให้เพิ่นอยู่อาศัยอยู่นำกันนะจ้ะทั้งกบทั้งกระปู ให้เพิ่นอยู่ พี่น้องมาลงนี้ พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่อยู่ในหลืบนั่นเห็นบ่ปุ่นลงน้ำแล้วโอ้ย
ได้ยินแต่เสียงเด้อจ้ะพี่น้อง
บ่ทันละไปไกลละ
หม้องใดกระเบื้องหลายก็สิพากันลี้อยู่หลายอยู่เด้อจ้ะ
อึ๊บ พี่ดอกปู้เป็นสิบไปพี่ดอก
พู้นเด้อจ้ะพี่น้อง
ลงไปเป็นสิบเลย เอาบ่ทัน เอาเพิ่นบ่ทัน
อุ๊ย
เป็นสาวอยู่นี่ เอาบ่ทันเอาบ่ทันพี่น้อง
พู้นล่ะจ้ะฟังแต่เสียง เอ้าที่จริงกบน้องแม่ข้าวหอมนี่ก็เหลือหลายอยู่เดะนี่
เหลือหลายอยู่เพิ่นแอบอยู่
เหลือหลายอยู่
เอาบ่ทันหั่นนะ
มื้อนั้นแม่ตากล้องกับป้าเพิ่นว่าอยากกินนิดหน่อยอยู่นึกว่าแม่นมันเบิดแล้วจ้ะที่จริงเหลือบ่แพ้อยู่
ยังอยู่พี่น้องยังอยู่
พู้นเด้อจ้ะพากันแล่นเป็นส่วนๆอยู่
เอาคุณบ่ทัน กระโดดออกก็เป็นนั่นทั้งพี่
แต่คือสิย้ายบ่เบิดดอกจ้าพี่น้องมื้อนี้เนาะแม่น้องข้าวหอมแต่ว่า
ย้ายบ่เบิดมื้อนี้ย้ายบ่เบิดแต่ว่าเราสิทยอย
แม่นทยอยเฮ็ดก็เลยว่า พาพี่น้องมาเบิ่งนั่นแหละจ้าวิธีการนั่น ย้ายกบใหญ่เนาะไปไว้นำกันเพราะว่าเราสิเฮ็ดโรงเรือนอนุบาล พร้อมสิอนุบาลนั่นกบน้อยหั้นนะจ้ะ
รุ่นต่อไป โอ้ย พี่น้องเอ้ยแดดไล่ก้นแล้วกำลังฮ้อน อันมื้อนี้แม่น้องหอมขอตัวอันย้ายกบก่อนเด้อจ้าเด้อเพราะว่าแดดกำลังมา อันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องหอมช่อง Nhongpong Channel ในเด้อจ้าเด้อแม่น้องหอมสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกก็สำหรับมื้อนี้ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนคือกันเด้อจ้าเด้อ ลาไปก่อนพี่น้องสวัสดีจ้า ย้ายกบก่อนพี่น้องย้ายกบก่อนฮ้อนหลาย
สวัสดีจ้า แดดไล่แล้วจ้าเดี๋ยวตากล้องก็สิไปซอยแม่น้องข้าวหอมจับกบแล้วเนาะจ้า กะคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า